เพลงในตำนานมันมีเยอะนะคาราบาว เงี้ยทะเลใจอย่างเงี้ยแม้ชีวิตได้ผ่านเลยวัยแห่งความฝัน วันที่ผ่านมาไรจุดหมายอย่างเงี้ยเป็นเพลงในตำนาน ฟังเมื่อไหร่ก็รู้สึกอิน ฟังเมื่อไหร่ก็รู้สึกมันเป็นเพลงที่มันมีชีวิตตลอดอะ เพลงที่มันฟังแล้วมันไม่รู้สึกว่า แหวะ เพลงมันมีชีวิตตลอดฟังแล้วมันแบบได้ emotion เดิมกลับมาทุกครั้งเลยมันไม่ตายไปจากใจเลยอะ ดังนั้นนะคะคุณจะเลือกเพลงใดเป็นเพลงโปรดประจำตัวคุณต้องดูก่อนความสามารถคุณถึงไหมกับไอ้เพลงนั้นแต่ถ้าร้องสังสรรค์สนุกสนุกเฮ้ยไม่ต้องแคร์ ร้องไปเลยเป็นความสุขคุณ entertain ไปเลยสร้างสรรค์ จะเต้น ครึ่งเพลงร้องครึ่งเพลงก็ได้ทำให้มันสนุกอันนั้นไม่ซีเรียสถ้ามันเป็นงานสังสรรค์หรือคุณไป เช่าห้องคาราโอเกะร้องปาร์ตี้วันเกิดกับเพื่อนไม่ต้องซีเรียสเลยแต่ถ้าเป็นเพลงที่คุณจะหยิบไปใช้ประกวดหรือคุณจะต้องโชว์อันนี้ซีเรียส ดูด้วยว่าถึงไม่ถึง ทีนี้เทคนิคอีกอย่างหนึ่ง ที่คุณจะสามารถเจอไอ้เพลงโปรดประจำตัวของคุณก็คือว่า เพลงไหนอ่ะที่มันอยู่ในความ มันเป็นเสียงร้องอยู่ในหัวคุณอ่ะ
ที่มันร้องหลอกหลอนอยู่ในเนี้ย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 
คือแบบขับรถไปแม่งก็หลอนอยู่ในเนี้ยล้างจานมันก็ร้องให้ฟังเฮ้ยซักผ้าร้องมันถูบ้าน พับผ้าอะไรอย่างเงี้ยแต่งหน้ามันอยู่ในเนี้ย นั่นแหละเป็นเพลงที่คุณชอบ นะเพลงที่มันร้องเป็นเสียงก้องอยู่ข้างในหัวคุณเนี่ย คุณหยิบมาเป็นเพลงที่คุณชอบได้เลย เพราะอะไร เพราะโสตประสาท และความทรงจำของคุณบันทึกมันเข้าไปแล้ว บันทึกมันเข้าไปอยู่ในนี้แล้ว บางทีบางครั้ง คุณเผลอลืมตัวไปด้วยซ้ำร้องเพลงนี้ออกมาโดยไม่รู้ตัว ถูๆสบู่อยู่อาบน้ำอยู่เฮ้ยร้องเพลงนี้ออกมา คุณไม่รู้ตัวแต่คุณไม่เคยจับตัวเองทันแต่พอวันนี้ครูพูดคุณจะจับตัวเองทันแล้วคุณจะอ๋อ เฮ้ยใช่นี่ว่า นั่นแหละเอาเพลงนั้นมาฝึก ฟังมัน ฟังซ้ำฟังบ่อยฟังซ้ำฟังบ่อย ฟังจนมันหลอนร้องให้เราฟังอยู่นั่นแหละ คือก่อนนอนมันก็ยังร้องอยู่อะนั่นแหละคุณก็สามารถเอามาฝึกเป็นเพลงโปรดของคุณได้